วัยเกษียณไม่มีทางจน วัยเกษียณเนี่ยเป็นวัยที่คุณเนี่ยเป็นนายตัวเอง ไม่ต้องฟังคำสั่งจากใครเลย และสิ่งสำคัญก็คือ คุณมีความเป็นอิสระ จากทุกๆคนค่ะ คุณน่ะใช้ความเป็นอิสระเลือกงานทำได้ แล้วก็บวกกับประสบการณ์บวกกับความมีเวลาของคุณน่ะคุณจะได้งานที่ดีและไปสู่ความฝันของคุณได้ค่ะ การที่คุณเลือกงาน ที่ใช้ประสบการณ์น่ะ จะมีโอกาสน่ะก้าวหน้ามากๆเลย เพราะว่าคุณน่ะได้ผ่านการลองผิดลองถูกมาเป็นเวลาหลายสิบปีอะ แล้วก็โอกาสที่จะพลาดนะมีน้อยมาก แล้วก็ประสบผลสำเร็จได้ประโยชน์ในระยะยาวค่ะ คนส่วนใหญ่อะวัดความสำเร็จกันที่เงิน ซึ่งคนที่มีการศึกษาทั่วโลกบอกว่าไม่จริง เพราะการที่จะวัดความสำเร็จของคนน่ะก็คือการทำงานที่ถูกต้อง ซึ่งหมายถึง ทำงานในสิ่งที่คุณรัก แล้วก็ทำงานในสิ่งที่คุณดึงเอาศักยภาพของคุณตามธรรมชาติของคุณน่ะออกมาอย่างโดดเด่นค่ะ ครูอลิซมีตัวอย่างก็คือฟรานซิสเกอร์ชอนน่ะพ่อเขาอ่ะเป็นนักร้องอยู่ในโบสถ์พ่อเขาบอกกับฟรานซิสว่าการที่จะเลือกอาชีพที่ถูกต้องอ่ะ ให้ฟรานซิสอ่ะเลือกจากสิ่งที่เขารัก แล้วก็เป็นตัวของเขาเอง เขาเลือกที่จะเป็นครูสอนเด็กเล็กๆที่เขาชอบ แล้วเขาก็ชอบทำธุรกิจเกี่ยวกับของเล่นเด็กด้วย เขาทำสองสิ่งเนี่ยด้วยความรักและความรู้สึกเติมเต็มในชีวิตทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เป็นคนรุ่นใหม่ที่สามารถเลือกอาชีพที่ให้เขารู้สึก อิ่มเอิบใจ เขาประสบความสำเร็จทั้งการเงินและจิตใจค่ะ คุณก็เช่นกัน การทำงานในสิ่งที่คุณรักเนี่ยเป็นกฎสำคัญที่สุดของความสำเร็จ คุณก็จะเป็นวัยเกษียณที่ไม่มีทางจนค่ะ สนใจอย่าลืมติดตามเพจครูอลิซได้ทุกๆวัน แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครูอลิซสวัสดีค่ะ